การประกาศลงเก้าอี้จากตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญของนายวสันต์ สร้อยพิสุทธิ์สร้างความประหลาดใจและข้อสงสัยของคอการเมืองเพราะยังแถมท้ายด้วยการลาออกจากตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ยังเหลือการดำรงตำแหน่งถึง3ปีแม้จะมีการยืนยันจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญว่าไม่เกี่ยวกับปัญหาการทำงานและการเมืองภายนอกกดดัน มุมมองของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์อย่างนายยุทธพรอิสระชัยเห็นว่าปัญหาการยอมรับของสังคมต่อการทำงานขององค์กรคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นายวสันต์ตัดสินใจลาออกเพราะที่ผ่านมานายวสันต์มักเป็นตุลาการเสียงข้างน้อยแต่ถือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการปรับองคาพยพ เพื่อเรียกศรัทธาจากประชาชนให้กลับคืนมา
คุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์เองเป็นตุลาการเสียงข้างน้อยนะแต่ว่าในการทำงานตรงนี้ครับมันอาจจะมีปัญหาภายในองค์กรนะฮะปัญหาความไม่ลงรอยกันระหว่างตุลาการปัญหาวิธีคิดมุมมองทัศนคตินะซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุนะครับที่ทำให้คุณวสันต์นั้นตัดสินใจลาออกนะครับ
สอดคล้องกับนางสาวสิริพันธ์นกสวนสวัสดีเห็นว่าการลาออกของนายวสันต์จะเป็นสิ่งที่ตุลาการคนอื่นๆต้องกลับมาทบทวนการทำหน้าที่ของตัวเองจากความเชื่อมั่นในสายตาประชาชนเพราะที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ามีหลายคดีที่ผ่านการพิจารณาของศาลและกลับไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจ
เพราะว่าบทบาทของศาลเนี่ยอย่างที่บอกว่าศาลควรจะเป็นนกลไกตรวจสอบที่เป็นที่พึ่งที่สำคัญของประชาชน แต่ถ้าถึงจุดที่สังคมไทยกำลังหมิ่นเหม่จะเป็นตอนนี้ว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับ เมื่อนั้นเนี่ยสังคมไทยมันจะไม่มี ปุ่มที่มันจะแก้ไขปัญหาตามระบบได้
หากลองย้อนดูการทำงานของนายวสันต์ในตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาแม้ภาพจะถูกมองเป็นผู้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยแต่เมื่อพิจารณาคำวินิจฉัยต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 68 ของรัฐสภาที่นายวสันต์เป็นหนึ่งในสองเสียงข้างน้อยที่เห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 68 ไม่ส่อเป็นการล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจึงต้องติดตามว่าอนาคตของศาลรัฐธรรมนูญนับจากนี้จะเดินต่อไปอย่างไรเพราะยังมีคดีที่รอการวินิจฉัยเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญของฝ่ายนิติบัญญัติและสมาชิกภาพความเป็นสสของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ถือว่าเป็นเผือกร้อนทางการเมืองพร้อมกับการเรียกศรัทธาความเชื่อมั่นจากประชาชนให้กลับคืนมาอีกครั้งและลบภาพศาลรัฐธรรมนูญซึ่งถูกมองเป็นคู่ขัดแย้งของฝ่ายการเมืองมากกว่าการเป็นกรรมการตัดสินหาทางออกให้กับประเทศณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus